วันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของสิ่งที่ทำให้ทรัมป์ประสบความสำเร็จ ว่ามีเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาเป็นประธานาธิบดี คงจะเห็นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจเป็นข้อแรก เรื่องภาระในต่างประเทศของทรัมป์นั้น ถือว่าเอาจุดขายตรงเรื่องของเศรษฐกิจในต่างประเทศที่อเมริกาต้องไปโอบอุ้มการเป็นตำรวจโลกนะครับ และที่สำคัญก็คือเรื่องของโอบามานั้นวันนี้คำว่า change ของโอบามานั้นไม่ประสบความสำเร็จ คนอเมริกันเบื่อหน่ายพรรคเดโมแครตที่กำลังจะมีการสืบทอดอำนาจนะครับจากโอบามาไปคลินตัน ฉะนั้นตรงนั้นทำให้คนอเมริกันนั้นเบื่อหน่ายกับคำที่ว่าเปลี่ยนแปลงแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และขาดดุลการค้ามาเรื่อยๆ อีกอันหนึ่งครับที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์ชนะก็คือว่าคนไม่เชื่อในความซื่อสัตย์ ฮิลลารีคลินตันนั้นทำสิ่งผิดพลาดในเรื่องของการที่มีการกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่โปร่งใส ที่มีพฤติกรรมที่แสดงถึงใช้อำนาจไปทำในสิ่งที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน แล้วที่สำคัญนะครับ กลุ่มก่อการร้าย ไอซิส หรือที่เราเรียกว่า ไอ เอส หรืออะไรก็แล้วแต่นั้นก็เกิดในยุคของคลินตัน วันนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ทำให้คลินตันนั้นประสบปัญหาครับ เมื่อคลินตันนั้นประสบปัญหาสิ่งที่ตามมาก็คือคะแนนนั้นก็ไปลงที่ทรัมป์นั่นเอง สิ่งเหล่านั้นก็เป็นตัวฉุดทำให้ฮิลลารีคลินตันนั้นแพ้โดนัลด์ทรัมป์วันนี้คนกำลังกังขา คนกำลังเป็นห่วงเลยก็คือเรื่องของพฤติกรรม โดนัลด์ทรัมป์นั้นมีพฤติกรรมที่ถือว่าประหลาด มีพฤติกรรมที่ถือว่าเอ่อไม่มั่นคง มีจำนวนเยอะมากทีเดียวที่กำลังกังขาพฤติกรรมของทรัมป์ด้วยอารมณ์ที่ขึ้นสูง อารมณ์ของทรัมป์นั้นขึ้นขึ้นลงลง ตอนนี้คนอเมริกันกำลังกังขาเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน ผลประโยชน์ทับซ้อนที่จะทำให้ทรัมป์นั้น ปัจจุบันนั้นยังไม่ได้เป็นเศรษฐีร่ำรวยขนาดระดับโลกมากมาย เช่นคนอื่นๆนั้น เชื่อว่าภายในไม่กี่ปี ทรัมป์นั้นก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกไปทีเดียว เพราะ ได้มาเป็นประธานาธิบดี คนที่หลายๆคนนั้นต้องการเข้าสู่การเมืองนั้น เพราะต้องการที่จะสร้างบารมีในเรื่องเศรษฐกิจ แล้วจะใช้ผลประโยชน์ตรงนั้นครับ มาตักตวงมาเพิ่มพูน นะอำนาจการต่อรองทำให้บริษัทเหล่านั้นประสบความสำเร็จ นั่นก็คือสิ่งที่คนอเมริกันนั้นกังวล แต่ยังมีอีกหลายกังวลเลยทีเดียว เราคงต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับ ว่าคนอเมริกันกลัวทรัมป์อย่างไร ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ